สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนนะคะ จะพามาดูการปลูกหอมแดงในกระถาง หอมแดงที่แม่มะลิซ้อนจะมาใช้ปลูกนี้ก็จะเป็นหอมเก่านะคะ หอมเก่าที่เขาแทงหน่อแทงยอดออกมาแล้ว ก่อนที่เราจะปลูกนะคะ เราต้องมาตัดยอดของหัวหอมออก คือหน่อของเขาตัดด้านบนออกนะคะ เขาจะได้แทงหน่อออกขึ้นมาใหม่ แล้วก็งามกว่าเดิม แล้วก็ปลูกลงดินเลยค่ะ ใช้หัวปลูกลงดินโดยใช้ด้านที่เป็นรากหอมนะคะ อยู่ข้างล่าง แล้วก็ใช้ปลายก็คือปลายที่หน่อของใบหอมงอกขึ้นมาให้อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ตัดออกนิดนึง ก่อนที่จะปลูกแล้วเอาดินลงกระถางต้องปรุงดินก่อนนะคะ โดยใช้แกลบ1ส่วนดิน1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ขุยมะพร้าวนี่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกอีกครึ่งส่วน แล้วก็ผสมคลุกเคล้ากัน แล้วก็เอาลงกระถาง ก่อนที่จะเอาดินลงกระถางนะคะ ก็ ใช้ก้อนหินหรือว่าใบไม้กิ่งไม้เนี่ยรองก้นกระถางก่อน เพื่อไม่ให้ดินไหลออกนะคะ เพราะว่าก้นกระถางนั้นรูเยอะเหลือเกิน แล้วก็รูกว้างมากนะคะ นี่แม่มะลิซ้อนก็ปลูกหมดแล้วก็ตัดหัวหอมนะคะ เนี่ยตัดปลายยอดมัน ให้เขาแตกออกมาใหม่ แล้วเอาด้านรากไว้ลงใต้ดิน แล้วปลายยอดของหัวหอมให้อยู่ด้านบนนะคะ นี่เห็นไหมคะ ปลายยอดหัวหอมอยู่ด้านบน เพื่อให้เขางอกขึ้นมา เวลาเราปลูกแล้ว แล้วก็เกลี่ย เกลี่ยนิดๆนะคะ ไม่ให้หัวหอมเขาจมลึกมาก แล้วก็โรยดินหน่อยนึง โรยดินไม่ต้องมากนะคะ เพื่อให้หัวหอมเขาได้งอกขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ จะรดวันละ2ครั้งก็ได้ หรือว่าวันละ1ครั้งก็ได้ แล้วแต่สะดวก แม่มะลิซ้อนจะรดแค่วันละ1ครั้งนะคะ เพราะว่าแม่มะลิซ้อนทำงานประจำไม่มีเวลา รดน้ำผักนะคะ ให้พยายามรดตอนกลางวันหรือตอนบ่าย หรือว่าตอนเช้า หลีกเลี่ยงการรดกลางคืนนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ผักรากเน่าได้ นี่จะเป็นหอมที่แม่มะลิซ้อนนะคะ ปลูกได้ประมาณ2อาทิตย์ค่ะ แตกยอดแตกหน่อออกมาสวยเชียวค่ะ คือแม่มะลิซ้อนปลูกค่อนข้างถี่ ถ้าปลูกถี่ปุ๊บ ด้านการ หัวใหญ่นี้จะ จะไม่ค่อยมีนะคะ หัวใหญ่จะน้อย ส่วนมากถ้าปลูกทีๆหัวจะเล็ก ก็แก้ปัญหาโดยเดี๋ยวเขาโตอีกสักครู่แล้วเราก็ถอนกินให้เขาเหลือเพียง 2-3 กอก็พอแล้วหัวของ หอมนี้จะใหญ่มากนะคะ เราก็ปลูกกินใบด้วย แล้วก็ปลูกไว้เก็บกินหัวตอนหัวเขาแก่ๆเราค่อยเก็บแล้วก็ไปผึ่งไว้ในครัวนะคะ ทราบวิธีการปลูกหอมแดงในกระถางแล้วนะคะ ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ